สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ เรื่องของการทำนานั้นคนเฒ่าคนแก่บอกว่า ขยันให้หว่านเกียจคร้านให้ดำเป็นยังไงครับ นาหว่านกับนาดำนะก็มาดู ดูดิครับ นาหว่าน นาหว่านหญ้ากับข้าวพอๆกัน ไม่รู้ว่าต้นไหนเป็นต้นหญ้า ต้นไหนเป็นต้นข้าว ดูดิครับ คราวนี้ก็ต้องเป็นหน้าที่ของคนขยันแหละที่จะต้องมาถอนหญ้าทิ้ง บางตำราก็บอกว่า ตัดทิ้งทั้งสอง แล้วก็ปล่อยน้ำลง ข้าวก็จะงอกขึ้นไว หญ้างอกขึ้นช้า น้ำก็จะท่วมหญ้าหญ้าตาย ข้าวไม่ตาย ว่าไปมันก็มีนะครับ เขาจึง ตัดหญ้าใช้เครื่องตัดตัดข้าวตัดหญ้าทิ้งพร้อมกัน แต่ว่าเมื่อไม่มีน้ำนี้ใครจะกล้าตัดนะครับ ใครจะเอาน้ำมาจากไหน ในช่วงนี้เป็นช่วงฝนทิ้งช่วงนะครับ เป็นช่วงที่ ฝนในย่านนี้ทิ้งช่วงนะครับ ตรงนี้ที่อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่ครับ ข้าวงามอยู่แต่ว่าหญ้าก็งามเหมือนกันนะครับ นี่คือนาหว่านนะครับพี่น้อง นาหว่านก็จะมีหญ้า มากพอๆกับต้นข้าวนะครับ ส่วนนาดำมาดูครับ นาดำก็เป็นแถวเป็นแนวดี ครับ นี่คือนาดำนะครับ ก็โชคร้ายหน่อยคือตอนที่ฝนฝนทิ้งช่วงนะครับ แต่ว่า รูปทรงของนาดำต้นข้าวก็ เป็นแถวเป็นแนวดีนะครับ ชัดเจนไม่ ไม่ค่อยมีหญ้านะครับ คนที่ นะครับ คนที่ขยันหน่อยก็ต้องหว่านเอานะครับ เพื่อจะได้ถอนหญ้าเที่ยวถอนหญ้าทั้งปี <laughs> ส่วนคนที่ ดำนาดำนี่ไม่ต้องไปถอนหญ้านะครับ ก็สบายนะครับ นี่ครับข้าวกำลังเขียวงาม เราก็ลุ้นอยู่ว่าฝนจะมาอีกเมื่อไรนะ ถ้าทิ้งช่วงนานๆนี่ก็แย่เหมือนกันนะครับ เราก็เลี้ยงทั้งวัวด้วย ทั้งปลูกข้าวทั้งเลี้ยงวัว โอ้คือแสบหลายเนาะน่ะ กินเบิดมือหมดเว้นเนาะ กินหมดวันเลยนะ อร่อยจัง นะ วัวพันธุ์ครับวัวพันธุ์ วัวพันธุ์ กินอร่อย ครับช่วงนี้ช่วง หน้านานะครับ หว่าน หว่านเสร็จหว่านข้าวเรียบร้อยแล้ว นี่คือนาหว่านนะครับ นาหว่านก็จะมีหญ้าเยอะหน่อย เขาจึงมีภาษิตว่า ถ้าขยัน ให้ทำนาหว่าน ถ้าขี้ค้าน ให้ทำนาดำ หมายก็ว่า นาหว่านนี้มีแต่หญ้านะครับหญ้าเกิดขึ้นเยอะ ต้องขยันในการดายหญ้า ส่วนนาดำนี่ดำแล้วดำเสร็จแล้วหญ้าไปขึ้น ก็ไม่ต้องไปดายหญ้าอีกนะครับ คาวบอยตกใจ กินหญ้าทั้งวัน ทนแดดทนฝนนี่แหละวัวเนี่ย ฮะ อืม ตกใจไงอืม กินทั้งวันนะกินทั้งวันก็ไม่อิ่ม นะครับ วัว ทั้งวัวพื้นบ้านหรือวัวพันธุ์นะครับ ถ้าวัวพันธุ์ก็หางหูยาวๆหน่อยคือวัวพันธุ์ ตกใจนะครับ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับคู่คู่นี้ตัวละ ตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย ห้าหมื่นถึงไหม ช่วงนี้ราคาลดราคาลงนะ นั่นนั่นนั่น ตกใจแล้ว ตกใจคิดว่าทำอะไรไม่ได้ทำอะไรนะ ตัวเล็กน่าจะราคาหลักหมื่นอยู่นะ สามหมื่นสองหมื่นสามหมื่นนี้ละ ก่อนอันนี้หกหมื่นห้าหมื่นนะ อ่าครับ ก็เลี้ยงไว้เป็น เพื่อนนะครับไอ้วัวเพื่อนยากครับ ไงครับอร่อยไหมครับ กินหญ้าทั้งวันเลยนะเรานะ อร่อยเนาะ อร่อยมาก ดูเสียงเคี้ยวหญ้าเนี่ยกว่ำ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 นะครับ นะครับก็ ช่วงหน้านาก็หว่านข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วข้าวเขียวชอุ่มนะครับก็เลย ดูแลเลี้ยงสัตว์นะครับนี่เกษตรกรนะครับ มีทั้งทำไร่ทำนาเลี้ยงสัตว์ นะครับ มันก็ถือว่าเป็นอาชีพ ที่ทรงคุณค่าเหมือนกันนะครับ วัว กำลังกินหญ้าอย่างอร่อยอร่อยนะครับ ครับ